คุณยายมีอะไรไหมครับสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
ต้องการอะไรไหม
ต้องการ บอกไปเลยบอกไปเลย เดินไม่ค่อยได้ค่ะ
อ๋อ
88นะคะ
แล้วไปหาหมอที่ไหนจ้าคุณยาย
โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
สะดวกไหมแต่โรงพยาบาลหลวงหมอกระดูกก็ดีนะ โอเคครับ อย่างอื่นมีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
สบายนะ
มีจำนำหมด
อ๋อ ยายเป็นไง
แม่คุยจะคุยด้วย
เอาจะคุยว่าไง คุยว่า คิดถึง สวัสดีครับพี่
คุณช่วยไปดูต้นไม้ชายคลองหน่อยได้ไหม
เป็นไรจ๊ะ
มันอยู่กลัวมันจะหักไปเสาไฟจะหักแล้ว
มันผุเหรอจ๊ะ จ้ะไปดูก็ได้จ้ะ
ไปพาไป
ไปดูเครื่องดูดน้ำแป๊บหนึ่งนะแม่แป๊บหนึ่งนะ โอ้ก็ปริ่มๆไปนะเนี่ยนะ ต้นไม้ไหน
ตรงนี้ค่ะ
ยายอยู่มากี่ปีเนี่ย
ยาย71แล้วจ้ะ
อ๋ออยู่คนเดียว
ผัวมีแต่ผัวทำงาน
อ๋อได้ฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วครับ
3แล้วก็
3เข็ม
ไข้หวัดใหญ่เข็มนึงแล้ว
ติดโควิดยัง
เอาไม่ติดค่ะ
ไม่ติดนะดี
แต่ติดคุณพี่ค่ะ
ฮะ
ติดคุณพี่
ฮะเฮ้ย แหมมุกมามุกไหนเนี่ย น้ำท่วมไปจ้าพี่ เอาถ่ายจ้ามาถ่าย
ที่แล้วหนูฝันค่ะว่าคุณชัชชาติยืนตรงนี้
จริงเหรอ โอ้โห ฝันแม่นเลย
มาถ่ายรูปกับ
ฝันหวยจะแม่นอย่างนี้ไหมเนี่ย โอเคครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ผมคิดยังไงไม่รู้นะ คิดไม่รู้ป้าเขาพามาก็เดินตามเข้ามา
หนูดีใจ
ขอบคุณนะครับ
อย่าเรียกป้าเรียกน้อง
เฮ้ย
เรียกน้องนะ
ไม่ครบมาจ้ามา มาเลยจ้า ฝันว่าผมมายืนตรงนี้แล้วผมก็มายืนจริงๆสนุกดีน่ารักดีครับ เอาไปถึงป้าก่อนต้นไม้อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปไม่ถึงอ้าวป้าถึงยังเนี่ย
ยัง
เฮ้ย
จะถึงเดียวแล้วแป๊บเดียว อาจารย์ระวังสะดุดไม้นะจ๊ะ
นี่เราก็มาตามป้าเขาเรียกมานะ ไม่รู้มันทำอะไรในวัยรุ่นทำอะไรตรงนี้
ยกยอ
ยกยอเลยเหรอ
น่าจะซ่อมเรือด้วยเพราะว่าฝนตกหนักมีเรือจม
อ้าวเหรอ โอ้นี่ชีวิตแบบ นี่ชีวิตของกรุงเทพไหมเนี่ย
ในลาดกระบังมีคลองที่สวยหลายคลองครับมีคลองเจ๊กสวยแล้วก็คลองสี่
เหรอ
คลองนี้ไม่สวยครับคลองนี้
เท่าที่ผมเดินนะผมเดินมานะ
คลองนี้ไม่สวย
คลองนี้คนสวยนะ
คลองเจ๊กน้ำไม่เน่า
เข้าใจไหม
ป้านี่คุณป้านี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย ใส่หมวกสวยด้วยเนี่ย
เอาหมวกประจำชาติ
เหรอ
ประจำชาตินี่แหละ
เหรอ
เวลาเด็กเห็นใครเห็นมาแล้ว
รู้เลย
ยายหมวกแดง
คุณยายหมวกแดงอ๋อตรงนี้นะ
ต้นนี้แหละค่ะ
อ๋อ มันจะหักหรือไง อ๋อมันจะโดนสายไฟ
ก็นี่เนี่ยตรงนี้ถ้า
อ้าว
หักลงไปปุ๊บ สายไฟฝั่งนี้
สายไฟขาดเนาะ
ฝั่งนี้จะหัก
โอเคครับเดี๋ยวลองดูให้นะเอ้าลาดกระบังมาว่าเขตลาดกระบังใครมาด้วยอ่ะมีไหม เมื่อกี้ใครเดินทางวะ
เห็นแล้วกระบัง
ฝากไปบอกหน่อยพี่
ครับผมเคยส่งเรื่องไปแล้วอันเนี้ย
ต้นไม้ มันจะหักมันจะมาโดนสายไฟ
ใช่ครับผมเคยทำเรื่องคำร้องไปแล้ว
อันนี้มันสายสื่อสารหรือสายไฟวะขอข้างบนด้วยนะ
นี่ตรงนั้นนะสายไฟนะ
มันผูกเนี่ย
ถ้าหักปุ๊บสายนั้นต้นนั้นหักเชียวนะต้นไฟหัก
โอเคเดี๋ยวให้เขามาดูให้นะ ถึงก็ตัดแค่ก้านตัดแค่กิ่งก็ได้นะ โอเคคุณยายคุณป้าขอบคุณมาก
นั่นน่ะเห็นไหมถ้ามันหักปุ๊บนะไฟขาดนะเสาไฟ
โอเคครับโอเคครับ ได้ขอบคุณมากเลยนะคุณยายก็ช่วยชี้แจงเหตุให้นะ
จ้ะ
คุณพี่
เรียกน้อง
นี่น้องไม่ได้หรอก
น้องเล็ก
น่ารักมาก
เรียกน้อง
แล้วบ้านอยู่ตรงนี้เหรอครับ
บ้านอยู่ตรงนี้
ไปก็ได้เห็นภาพนะครับพวกเราชีวิต ไม่เหมือนชีวิตของกรุงเทพเนาะ
สวัสดีค่ะที่มาดูให้น้อง
ขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณครับคุณพี่ คุณพี่ <laughs> บอกแดง น่ารักดีนะ ขอบคุณมากเลยนะครับนะ
นโยบายผู้ว่าก็ ดีต่อประชาชนนะครับ
ช่วยกัน
จ้ากลับ
เรื่องโควิด
เอ้าเจอน้องอีกแล้ว
แล้วเหรอจ้า เจอน้องอีกแล้วเจอ
เจอน้องอีกแล้วน้องยังไม่กลับบ้านเหรอครับ
จ้า
ไม่เขาอยู่นี่ค่ะ
น้องบ้านบ้านน้องอยู่
เอาบ้านอยู่นี่เลยนะขอบคุณมากเลย
วันหิวข้าวแวะมาได้นะ
มีอะไรกินครับกะเพราไก่กะเพราปลา
กะเพราไก่ถ้ามาบอกล่วงหน้าเดี๋ยวจะตำน้ำพริกปลาทูให้กินนะจ๊ะ
โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณนะเดี๋ยวดูต้นไม้ให้นะ